เบลล่ารักไม่สมหวังแต่งานรุ่งมากเข้าพบราชินีในต่างแดน หวานชื่นกันไปอีกคู่สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ควงภรรยาสาววิกกี้พีมนยาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกห้า โดยบรรยากาศงานเต็มไปด้วยความอบอุ่น ท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัวและคนสนิททำเอาเจ้าบ่าวถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และแม้ความรัก เก้า ปีของเวียร์และเบลล่าจะไม่สมหวังนั้น ทั้งคู่ก็ยังมีแต่ความปรารถนาดีให้กันอยู่เสมอ และแม้ว่าความรักของสาวเบลล่านั้น จะไม่รุ่งแต่การงานของเธอนั้นเลิศสุดๆเลยทีเดียว เพราะนางเอกสาวได้เดินทางบินไปไกลถึงกัมพูชา โดยการไปในครั้งนี้ทำให้ได้พบกับราชินีโมนิกแม่แท้ๆของฮกสริปัจจุบันของที่นี่เรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นเอามากๆ รวมถึงท่านเองก็ได้ให้ผ้ามัดหมี่และดีวีดีคอนเสิร์ตเพื่อเป็นของขวัญให้นึกถึงโดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากมีการพูดคุยร่วมเล็กน้อยของที่ท่านอให้จะเก็บไว้อย่างดีเลย เพราะถือว่าเป็นสิ่งดีๆในครั้งหนึ่ง เบลล่า รานี